สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับเราได้รถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Kia Carnival โฉมใหม่นะครับตัว Gen สี่นะครับหรือ Generation ที่ สี่ นั่นเองนะครับเป็นโฉมใหม่นะครับแบบนี้นะครับอ่าวันนี้เราได้มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้ เป็นรุ่นที่หายากจริงๆนะครับ แต่นะครับมันจะกลับกันนะครับ เป็นรุ่นที่หายากในท้องตลาด แต่ลูกค้ามีความต้องการมากนั่นเองนะครับ หาใช้กันเยอะมากๆ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาในอยู่ในตลาดรถมือสองแล้วเนี่ยราคามันลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลักล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอ่าและราคารถใหม่เนี่ยตัวนี้นะครับตัวท็อปสุดเนี่ยอ่าเขาจะมีอ่า อี เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวรองก็คือจะไม่มีหลังคาสลูปแล้วก็คันนี้จะเป็น SXL นะครับก็คือท็อปสุดเลยที่มีหลังคาสลูปเนี่ยป้ายแดงเนี่ย สองจุดห้า ล้านเลยนะอ่าตัวท็อปแต่วันนี้ประหยัดไปหลักล้านบาทแล้วนะครับ ยังไม่พอ มีของแถมของแต่งให้อีกนะครับมูลค่าหลักแสนน่าจะเกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ก็คือเจ้า Kia Carnival สองจุดสอง SXL รุ่นท็อปสุดนะครับคันนี้จะมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับสียอดนิยมกับรถคันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์น้อย เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะครับห้าปีนะครับหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าและราคานะครับป้ายแดง สองจุดห้า ล้านใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นประหยัดไปเป็นล้านแล้วนั่นเองนะครับอ่าและราคานี้นะครับซื้อสดร้านเราไม่มีบวกแวตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถบ้านแบบนี้นะครับไม่มีแวตแน่นอนนะครับเราฟรีค่าโอนให้ลูกค้าด้วยนะครับค่าโอนเนี่ยสองหมื่นนะอ่าฟรีให้นะครับเพราะรถเนี่ยโหล้านห้าเนี่ยค่าโอนนะครับเราก็ออกให้นะครับหรือลูกค้าที่สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์เนี่ยเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับสูงสุดที่ เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับดอกเบี้ยนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถปีใหม่นะครับอ่าดอกเบี้ยพิเศษถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับอ่าดอกเบี้ยเริ่มเนี่ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสูสีกับป้ายแดงเนี้ยเบียดกันหลักสตังค์เท่านั้นนะครับแต่มาที่เราลูกค้าไม่ต้องนะครับควักเงินดาวน์เลยนะครับอ่า save เงินดาวน์หรือบางท่านเนี่ยต้องการอ่าออกรถนะครับในงบที่ประหยัดนะครับใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับมาทางนี้เลยนะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับรถของที่ร้านเราเนี่ยหนึ่งเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อตรงกับเจ้าของนะครับเราจะรับประกันนะครับในเรื่องโครงสร้างคือหนึ่งไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาซื้อขายนะครับให้ลูกค้าได้เลยนะครับจะให้ระบุเล่มไหนฉบับไหนตรงไหน แจ้งมาได้เลยนะครับ ยังไม่พอเรามีการตรวจโครงสร้างตัวรถนะครับ ให้สำหรับลูกค้าที่อ่าอยู่ไกลเนาะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเนี่ยนอกจากดูรูปดูรีวิวของเราเนี่ยเราก็จะมีผลตรวจโครงสร้างเนี่ยส่งให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเป็นการการันตีว่ารถเนี่ยสวยจริงเดิมจริง ไม่มีตำหนิไม่มีอุบัติเหตุจริงนะครับอ่าเราต้องสวยรายงานตรงปกอย่างแน่นอนนะครับอ่าและสำหรับของแถมสำหรับคันนี้นะครับนี่จะเป็นป้ายทะเบียนสวยนะครับ อันนี้ให้พร้อมป้ายเลยนะ ไม่ได้เอาคืนนะครับอ่าเป็นป้ายสวยนะครับ เป็นเลขหมวดเก่าก็คือฮอฮอเนี่ยเป็นเลขที่นิยมมากนะครับ ในรถตู้ป้ายฟ้านะครับ มาพร้อมด้วยตัวเลข สอง ตัวเป็นเลขหมวดเก่าแบบนี้นะครับ เป็นเลขที่จองแล้วก็ซื้อมานะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าอ่าเห็นลูกค้าแจ้งว่าก็คือเกือบแสนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้ไปนะครับหมดนี้เลยนะครับ และของแต่งของคันนี้คือ หนึ่ง กระจังด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นของแต่งนะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งพวกสเกิร์ตเนี่ยรอบคันหน้าหลังแล้วกลับข้างนะครับอ่าแล้วก็คาดท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอ่าล้อแม็กนะครับจะเป็นของตัวใหม่นะครับอ่าเบิกศูนย์ตัวใหม่เลยนะครับ ปี ยี่สิบห้า เลยนะครับอ่าคันนี้บอกเลยของแต่งเนี่ยของแถมของแต่งเนี่ยมูลค่าเกือบ สองแสน ให้ไปแบบฟรีๆไม่มีถอดออกไม่มีสลับออกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับอ่าออปชันฟังก์ชันของแถมของแต่งของคันนี้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับและออปชันคันนี้มีอะไรบ้าง บอกเลยว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยออปชันเยอะมากและผมชอบรีวิวมากเลยนะครับสำหรับตัว Kia Carnival โฉมใหม่เนี่ยเพราะว่าออปชันเยอะนะครับอ่าแล้วก็สมรรถนะดีเยี่ยมมากนะครับอ่าหลาย ๆ ท่านถ้าใครเคยได้ลองขับลอง test drive หรือว่าไปดูอ่าตอนมอเตอร์โชว์ดูรถใหม่มาเนี่ยสำหรับ Kia Carnival โฉมเนี้ยผมบอกเลยว่าโอ้โหน่าใช้มากนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบเลยนะครับออปชันฟังก์ชันสมรรถนะการขับครับอ่าด้านในโหหรูหรามากนะครับ สมราคาจริงๆนะครับแต่วันนี้มาอยู่ที่ร้านเราแล้วนะครับราคาก็หายไปเป็นล้านโหไม่ใช่น้อยนะ หลักล้านกับอายุรถแค่อ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณ สี่ห้า ปีหายไปหลักล้านคุ้มมากนะครับณวันนี้นะครับอ่ะนี่โหป้ายสวยๆแบบนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับอ่าอัปเกรดให้มันสวยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วตัวรถเนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคันนะครับอ่ามาอยู่แล้วนั่นเอง หน้าหลังซ้ายขวามีมาครบถ้วนนะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาครบ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังก็ครบอยู่แล้วนะครับอ่ามีไฟ daytime running light นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับอ่าเพราะเขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ไฟตัดหมอกมีครบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของเขาเป็นสเกิร์ตนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็กาบข้างชายบันไดนะครับ แต่งมาให้ครบหล่อๆสวยๆนะครับกำลังดีเลยนะครับอ่าล้อแม็กนะครับนี่เขาจะเป็นขอบ สิบเก้า ก็คือเดิมเนี่ยมันจะเป็นของอ่ารุ่นก็คือในส่วนของตัว Luxury นะครับอ่าตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Luxury ก็คือจะเป็นจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีดำหมดนะแต่ทีนี้เขามีการน่าจะปัดเงามา ก็คือจะทำให้มันเป็น two-tone เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับอ่าจะเป็นแม็กนะครับนี่ตรงรุ่นของเขาของเกียร์เลยนะครับ อันเนี้ยนะครับพี่เขาแจ้งว่าก็คือเฉพาะแม็กยางก็ ครึ่งแสนไปแล้วนะครับอ่านี่เป็นยางตัวท็อปมิชลินเลยนะครับอ่า Pilot เลยตัว Pilot Sport ก็คือตัวแพงของเขาเลยนะครับอ่าช่วงล่างสมรรถนะนะครับก็ดียิ่งขึ้นนะครับไม่มีสนิมนะครับไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุนะครับพอคันนี้สวยเดิมทุกจุดนะครับของเราเราจะรับประกันให้ลูกค้าเลยนะครับและสำหรับของแถมของแต่งยังไม่พอ ตรงนี้เนี่ยเขามีการอ่าเขาเรียกว่า wrap อ่าสติกเกอร์นะครับตรงนี้จะเป็นสีดำแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำก็คือถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็คือจะลอกออกได้มาครับอ่าเขาบอกเนี่ยมันจะกันรอยดีนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตัว blind spot จุดเตือนจุดอับสายตาแล้วก็อากาศด้านข้างนะครับชายบันไดนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับทั้งหมดเลยนะครับอ่ามันก็จะหล่อลงตัวสวยยิ่งขึ้นนะอ่าสำหรับใครนะครับมองหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบเลยนะครับมาไวไปไวแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าหายากมากนะครับนานๆเราจะได้เข้ามาสักหนึ่งคันนะครับอ่าเนี่ยตรงนี้เดิมเขาจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมครับอันนี้เขามีการติดสติกเกอร์เป็นสีดำอ่าเป็นความชอบส่วนบุคคลดีกว่านะครับใครไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับเนี่ยเขาจะติดมารอบเลยนี่และตรงนี้เขาจะ อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนมานะครับอัปเกรดมาคือเป็นไฟ แอล อี ดี เดิมตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับมานะครับอ่าเดี๋ยวเปิดไฟให้ชม นี่เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ชมเลยดีกว่า จะได้มองภาพออก นี่จะเป็นไฟนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่าเดิมคือมันจะไม่มีนะครับอันนี้คือมีการอัปเกรดขึ้นมานั่นเองนะครับอ่าแล้วก็มีโลโก้ตัวใหม่นะครับอ่าเป็นสัญลักษณ์นะครับตัวใหม่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้สวยๆนะครับฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าสามบานเลยนะครับอ่าด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นประตูสไลด์แล้วก็ฝาท้ายนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูตัวโครงสร้างนะครับ นี่ให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับว่าตัวน็อตเนี่ยอ่าไม่มีขานนะครับไม่มีถอดนะครับไม่มีขยับนะครับฝาอ่าฝาเดิมนะครับซีลเดิมกาวเดิมแบบนี้นะครับอ่าให้ดูกันนะครับช้าๆชัดๆเลย แล้วก็เบาะแถวสุดท้ายเนี่ยอ่า เราสามารถพับเรียบนะครับ แบบนี้ได้แล้วก็มีพรมกระดุมเข้ารูปแบบนี้นะครับอ่าเบาะอีกแถวหนึ่งนี่ ถ้าเราใช้เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้อ่านี่เขาจะมีเบาะอีกหนึ่งแถวนั่นเองนะครับอ่าเขาจะหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดสิบเอ็ดที่นั่งถึงสิบสองที่นั่งนะครับอ่าเขาจดเป็นรยสองก็คือป้ายฟ้านะครับนั่งส่วนบุคคลนะครับเกินเจ็ดที่นั่งแต่ไม่เกินสิบสองที่นั่งจะจดเป็นป้ายทะเบียนฟ้านั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็พับเก็บ นี่แบบนี้แล้วก็ไว้นะครับเก็บของนะครับวางสัมภาระได้นะครับอ่าตรงนี้นะครับพื้นที่นะครับอ่าเก็บของค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ให้ดูนะครับอ่าสีสันโดยรวมนะครับ ไม่มีอ่ารอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับอ่าเขาเรียกว่าตำหนิหรือแผลสดแต่อย่างใดนะครับเนี่ยสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับ นี่แล้วออปชันด้านในโอ้โหพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับห่อหลายจุดด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับนี่แผงประตูนะครับเขาจะมีในส่วนของ Memory Seat จดจำตำแหน่งฝั่งคนขับมีมาให้ไฟ Ambient Light ลำโพงนะครับ จะเป็นตัวอ่าลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่งเลยนะครับ รอบคันมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ ตัว SXL เท่านั้น ตัว EX จะเป็นลำโพงธรรมดานะครับ ได้แล้วอ่าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีระบบนวดนะครับ อ่าไม่ใช่ระบบนวดจะเป็นอุ่นเบาะนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นคู่หน้าเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปอ่าไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารสวยงามมากนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของกล้องนะครับอ่าสามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้ดู สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ นี่ภาพคมชัดมากนะครับ มีเซ็นเซอร์ระยะให้นะครับ ภาพคมชัดสวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รองรับนะครับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ อ่า แล้วตรงนี้นี่ พลาสติกกันรอยไม่ได้แก้อ่าไม่ได้ลอกออกเลยนะ อ่า เจ้าของเดิมเนี้ยแบบรักรถดูแลรถดีมากนะครับสำหรับนะครับคันนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มี wireless charge ให้นะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเอกลักษณ์เลยจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า แปด speed อ่าเป็นหมุนแบบไฟฟ้านะครับ เฉพาะรุ่น SXL เท่านั้นนะครับ หรือรุ่นท็อปสุดเท่านั้น ถ้าเป็น EX เนี่ยก็จะเป็นคันเกียร์ปกติ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับมีมีมี drive mode ก็คืออ่าโหมดการขับขี่นะครับ ให้เลือกหลากหลายโหมดนะครับ ระบบอ่าอุ่นร้อนอุ่นเย็นคู่หน้านะครับ มีมาครบเลยนะครับอ่ะให้ดู หน้าปัดเรือนไมล์ คันนี้นะครับ เลขไมล์ใช้น้อยจริงนะครับ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะ คันนี้นะครับ พอรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์เนี่ยอ่าลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะ นะครับ นี่ แล้วก็พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ มีในส่วนของเรดาร์ Adaptive Cruise Control มีมาครบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น book service ของเขานะครับอ่าลูกค้าออกมาก็คือเดือนพฤษภาหกสี่ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่าห้าปี ยี่สิบเอ็ดบวกห้าก็ ยี่สิบหก warranty ก็จะครบปีนี้นะครับ ประมาณเดือนพฤษภานั่นเองนะครับ นี่เช็คระยะ เจ็ดหมื่น มาให้แล้วด้วย อ่า ตอนปลายปีนี้เองนะครับ นี่ รอบ เจ็ดหมื่น นะครับ อ่า ลูกค้าเช็คระยะรอบถัดไปก็ แปดหมื่น ทุกหมื่นโลนั่นเองนะครับ อ่า นี่เข้าศูนย์ตลอดตามระยะของเขา พวกบิลใบเสร็จอะไรเงี้ยเขามีให้ครบหมดแล้วนะครับ เนี่ย ดูดิ <laughs> เก็บครบหมดเลยนะครับ อ่า ละเอียดมากนะครับ สำหรับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้า อ่า เจ้าของเดิมนะ อ่า คันนี้นะครับ อ่าประกันก็จะหมดเดือนอ่าเดือนห้าหรือเดือนพฤษภานั่นเองนะครับคันนี้ แต่ถ้าอ่าเขาเรียกว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนอะมันต้องทำใหม่อยู่แล้ว อันนี้เป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะครับ ต้องซื้อใหม่ปีแรกซื้อผ่านไฟแนนซ์นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน เบาะนั่งนะครับใหม่มากนะครับ แถวสองแถวสามนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยอันนี้เบาะเดิมหนังเดิมของเขานะครับ ไม่มีนะครับมาปะมาเย็บมาซ่อมอย่างแน่นอนนะครับอ่าพอรถใช้งานน้อยมากหลักหมื่นโล ติดตั้งในส่วนของคาร์ซีทได้สองตัวตรงนี้เลยนะครับ เบาะจะเป็นหนังสี two-tone แบบนี้นะครับอ่าจะมีหน้าจอนะครับ หลังเบาะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะตัวอ่าท็อปสุดนะครับ ตัว เอส เอ็กซ์ แอล ก็คือจะมีทีวีหลังเบาะ สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตแชร์ Wi-Fi เล่นแยกได้นะครับ ไม่มีลำโพงนะ ต้องเชื่อมต่อบลูทูธหรือใส่อ่าในส่วนของหูฟังเอานะครับ แล้วก็จะมีหลังคาสลูปนะครับสองตอนนะครับ ตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะครับ สามารถเปิดได้นะครับสองตอนเลยนะครับ มีแอร์แบ็กให้รอบคันนะครับลำโพงรอบคันนะครับสิบสองตำแหน่งเลยนะครับอ่าเฉพาะรุ่นนะครับ เอส เอ็กซ์ แอล นะต้องย้ำเลยนะครับอ่าเพราะ อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นลำโพงธรรมดานะครับ แต่พอเป็นตัว เอส เอ็กซ์ แอล เนี่ยลำโพงเขาจะเป็นของ Bose เลย เสียงจะนุ่มจะเพราะมากๆนะครับอ่ามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันอ่าให้ดูนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะครับ ของเราเราจะรับประกันนะครับว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือลุยน้ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับ การันตีเลขไมล์แท้นะครับ ระบุในสัญญาซื้อขายให้นะครับ แล้วก็อ่าเราจะมีการตรวจโครงสร้างตัวรถให้ด้วยนะครับอ่าว่ารถเนี่ยได้รถสวยเกรด เอ ห้าดาวอย่างแน่นอนนะครับนี่ตัวเม็ดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับอ่าดีเซลนะครับ สองจุดสอง ลิตร หรือ สองพันสองร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสอง แรงม้านั่นเองนะครับ นี่อึดถึกทนนะครับ ภาษีถูกครับอ่าอัตราเร่งดีนะครับ อึดถึกทนมากๆนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆเลย แต่เวลาปิดปิดง่าย นี่แค่นี้เองนะครับอ่าสำหรับคันนี้ก็คือจะเป็นเจ้า Kia Carnival สองจุดสอง เอส เอ็กซ์ แอล รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโฉมใหม่นะครับ ตัว Gen สี่ นะครับอ่าโฉมใหม่แบบนี้เลยนะครับ ราคาเปิดตัว สองจุดห้า ล้านเลยนะครับ ตีกลมๆ สองจุดห้า ล้าน แต่วันนี้หายไปเป็นล้านแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ได้รุ่นท็อปสุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ รถบ้านมือเดียวได้ของแถมของแต่งมูลค่าเกือบ สองแสน บาทไปแบบฟรีๆนะครับ แถมให้ไปหมดนี้เลยนะครับสำหรับราคานี้นะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ซื้อสดไม่มีบวก แวต นะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่โดยประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท สูงสุดที่ เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่าขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้อนั่นเองนะครับอ่าไม่มีติดแบ็คลิสต์ไม่มีปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับผ่อนดีผ่อนตรงก็สามารถซื้อรถในราคาฟรีดาวน์ได้นะครับอ่ารายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดก็ซื้อรถในราคาฟรีดาวน์ได้นั่นเองนะครับอ่าคันนี้นะครับอ่าของแถมมาเต็มขนาดนี้นะครับค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการต่างๆนะครับแถมให้นะครับครบๆเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับทุกไฟแนนซ์นะครับมีไฟแนนซ์บริการเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับอ่าผลไฟแนนซ์ผ่านนะครับเรื่องผ่านแล้วนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับหรือท่านใดสนใจสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok นะครับหรือทางเว็บไซต์ Lion Car ของเรานะครับอ่ามีช่องทางการติดต่อทุกช่องทางนะครับมีน้องแอดมินคอยดูแลนะครับให้คำปรึกษาลูกค้าทุกช่องทางนะครับหรือสนใจนะครับอยากเข้ามาชมนะครับรถจริงนะครับที่หน้าร้านนะครับมาไม่ถูกปักหมุดมาได้เลยนะครับ ไลออนคาร์รถมือสองนะครับเป็นภาษาไทยนะครับปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ฝั่งบางบัวทองนนทบุรีนี้เองนะครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดก็เปิดเข้ามาได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับต้องย้ำนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับอ่าแล้วเราก็มีรถตู้พรีเมียมเนี่ยให้เลือกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Kia Carnival โฉมใหม่โฉมเก่านะครับ Hyundai เอส วัน Hyundai Staria นะครับอ่า Toyota Commuter Toyota Vellfire Estima โอ้โหเรายืนหนึ่งเรื่องรถตู้อยู่แล้วนะครับใครสนใจนะครับรถครอบครัวรถตู้พรีเมียมนะครับนึกถึงร้านไลออนคาร์ของเรานะครับวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามรถเข้าใหม่แบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ